เอาไปทำงานให้ตำรวจด้วยนะครับแสดงบัตรทำงานให้ด้วยนะ
ได้ครับ เด็กมีอยู่ครับ เอาบัตรออกมาให้เขาดูดิ เอาบัตรมา ถ่ายรูปไว้ไหม
ขอดูบัตรทุกคนเลยนะครับเอาบัตรให้ตำรวจทุกคนเลยนะครับ
เอามาเอามา คือเขาอยากมาทำงานร้านผมแล้วเขามาเข้าไม่ได้
ไม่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 ครับอ่าเป็น อาชีพต้องห้ามครับ
อะไรนะ
เป็นอาชีพต้องห้ามซึ่งถ้าเกิดพี่ทำอ่ะพี่ทำได้
อาชีพอาชีพเขาคือลูกจ้างผม
อ่าใช่แต่แต่ไม่สามารถที่จะมาอยู่โดยที่ไม่มีนายจ้างควบคุมงานได้
เป็นกรรมกร ผมผมเป็นนายจ้างผมควบคุมงานเองแล้วผมอยู่ตลอด
ก็ ครับผมมานานแล้วถามน้องก็ได้ ได้เปิดได้ดูได้เลยครับเปิดดูได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิดดูได้เลย
ผม คือคำว่าควบคุมร้านเนี่ยผมมีกล้องวงจรปิดควบคุมคือผมดูผ่าน
อ๋อไม่ได้ ก็ตัวคนเนี่ยจะต้องอยู่ที่ร้านครับ
พี่แล้วผมมีสาขาทำไงอ่ะ
ต้องจ้างอ่าคนไทยหนึ่งคนครับให้ดูแลแทน
คนไทยผมจ้างหมื่นห้าใครทำมาเลย
อ๋อพี่ต้องไปหาครับมันเป็นกฎ
ไม่ใช่เขาไม่ทำ
มันเป็นกฎหมายครับพี่
ก็ พี่เหมือนผมจ้างอุ้งอิงมาทำงานได้ไหมล่ะผมให้อุ้งอิงเดือนละห้าพันด้วย
เอางี้ผม
เอ้ยเดือนละห้าหมื่นด้วย
มันไม่ถูกกับผม
ไม่ใช่คือเข้าใจไหมคือคนเขาไม่ทำงานนะพี่ให้ผมทำไง
แล้ว
พี่พี่พูดง่ายดิคุณต้องจ้างคนไทยทำงาน แล้วเขาทำไหมล่ะ
คือเจ้าหน้าที่กระทรวงอ่ะเขาประสานงานไปแล้วผมไม่รู้จะทำยังไง คือถ้ามีอะไรก็มันมันแค่โทษปรับครับไม่มีอะไรมาก
แล้วทำมาหากินอย่างนี้ เดี๋ยวผมเข้าคุกเถอะผมเนี้ยผมก็ไม่มีตังค์จ่าย
ครับ
เพราะว่าหนี้ผมยังมีโอ้โหก่อหนี้มา มันไม่ไม่ใช่ว่าอยากก่อหนี้นะแต่โดนโควิดมาผมโดนล็อกไม่ให้ขายของตั้งเท่าไหร่แล้ว ลูกน้องไม่ต้องจ่ายไม่ต้องกินเหรอ แล้ว แล้วบัตรที่ผมก็พยายามทำให้ถูกต้องแล้วคุณ ก็ไม่รับ
มา มาตามที่ <chuckles> เคสนี้เจ้าหน้าที่กระทรวงอะครับเป็นคน ร้องไปที่กลุ่มผมมาให้ผมมาตรวจสอบให้ แล้วมาถึงก็เจอเข้าจริงๆนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณสารวัตรนะครับสสภ.เมืองนนทบุรีนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายปราบปรามทุกท่านนะครับที่มาอย่างไวแล้วก็ สามารถมาตรวจสอบและพบกับการกระทำความผิดได้นะครับ ซึ่งน้องทั้งหมดนี้ก็จะเป็นต่างด้าวสัญชาติ เวียดนามนะครับทั้งหมดเลยสี่คนนะครับ ตอนนี้นายจ้างก็ยังพูดอยู่แล้วก็พี่ผมก็ต้องหยุดไม่ไม่ไม่อยากโทษทิ้งกับใครครับ ก็เอาตามว่าตามกฎหมายครับ นี่ครับ สี่คนเลย
ทีหลังใครไม่พกบัตรมานะรอบหน้านะหักตังค์ให้หมด
ครับตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัว แรงงานไปที่สภ.แล้วครับเดี๋ยวผมจะตามไปที่สภ.นะครับก็ทุกอย่างก็ เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าคำร้องเรียนที่นี่ยังเหลือเจ้าหนึ่งครับ เหลือ เหลืออีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ผมยังตามให้ไม่ได้ตามได้เจ้าเดียวนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับฝากบอกสมศักดิ์เทพสุทินด้วยนะครับ หน้าที่ทำงานคุณนะครับปล่อยให้เกิดเหตุอย่างนี้ แล้วคุณ คุณละอายใจบ้างไหมว่าหน้าที่เนี่ยที่ทำงานคุณนะเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยที่ทำงานคุณนะครับสมศักดิ์ คุณปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หน้าที่ทำงานคุณ คุณเดินลงมาจากตึกก็เจอแล้วนะ เจ้าหน้าที่คุณไม่มีหูไม่มีตาเลยใช่ไหมครับ เออ ถ้ายังไงผมก็เดี๋ยวผมต้องไปแล้วต้องไป ไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเพราะว่า อ่า ต้องไป ทำเรื่องจับกุมอะไรแบบนี้ครับ ยังไงก็ ถ้าเสียงนี้ดังขึ้นก็ คุณสมศักดิ์ฝากถึงคุณสมศักดิ์นะครับ ว่า ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยเขาร้องมาสองร้าน แต่อีกร้านหนึ่งผมมาไม่ทัน ได้ไปร้านหนึ่งก่อนเดี๋ยววันหลังผมจะมาอีกร้านหนึ่งนะครับ จะมาอีกร้านหนึ่ง มาคนเดียวเนี่ยกูจับทีเดียวสี่คนเนี่ยอืมนะ ก็ยังไงก็คุณสมศักดิ์พิจารณาตัวเองด้วยว่าคุณดูแลคนไทยดีพอหรือยัง หรือคุณมัวแต่ไปทำคดีอื่นที่ไม่ ไม่สนใจประชาชนไทยเลยนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ